สวัสดีค่ะ วันนี้จะบอกเทคนิคการปลูกผักสำหรับกินใบนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำกันว่าปลูกอย่างไร อันนี้เป็นต้นผักกาดที่เพาะในถุงดำเล็กๆไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ในกระสอบนะคะ แล้วก็ ทำหลุมไว้ เสร็จแล้วเวลาเราเอาออกแล้วก็ นะคะ แล้วก็ ปลูกลงไป นะคะ ให้ดินที่เขาเพาะมาเนี่ย มันอยู่ระดับเดียวกัน กด นิดนึงนะคะ ให้ดินมันแน่น หลังจากนั้นก็รดน้ำ